ทาดา เฮ้ยวันนี้แม่ต้องออกกล้องนะ นี่เลยมาเรากำลังจะไปหัวหินกันไหนแม่
ถามเลม่าดีกว่า
ป้าป๋าจะพาเลม่าไปสวนน้ำไปสวนน้ำในโรงแรมมาริออตแต่เลม่าจะเล่นสไลเดอร์ทุกอะไรครับแม่
ยังไม่รู้ตัว
ใช่ปกติร้องแล้วนะคะซีดายังไม่รู้ตัว Teddy bear เขา happy มากเวลาเขาได้ไปเที่ยวเลม่าบอกว่ารอคอยเวลาเที่ยวนี้มาทั้งคืน เต้นใหญ่
จับไป
ไหม
ไหนดูเขี้ยวหน่อยดูเขี้ยวหน่อย
ไหนสวยแล้วไง
เขี้ยว
เลีย เลียเดี๋ยวไปเล่นกันนะคะ
หน้า
ดูดิเลียน่ารักอ่ะ ค่ะค่ะมาคนที่เลม่านะคะแอบหอมแก้มตลอดเวลา เดี๋ยวเล่นกันนะคะเดี๋ยวไปถึงกระโดดน้ำตุ้ม bye bye ก่อน bye bye ก่อน
ลียาดิ bye bye ก่อน
bye bye
bye bye ลียา bye bye
bye bye เอา bye bye
เลม่า
เลม่ายังอึ้งอยู่เลยอ่ะอยู่ๆก็เจอสาวเฉยอ่ะ รู้สึกช้ามาก
หายใหญ่เลย
เอาเลียไปไหนแล้วอ่ะ ดูดีๆก็หาย ไลน์ไม่ตอบนี่ม่างง ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารที่ว่าอร่อยมากแดนดี้บอกว่าพลาดไม่ได้ร้านนี้ต้องมา
นินทาก่อนเร็ว
นี่
นี่ครับ
แม่สาวเลีย
เนม่าทำไมตึงตลอดเลยเนม่า
เลม่าหน้าตึงมาก สาวน้อยวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชาค่ะ นี่เหมาะกับพาเด็กมานั่งด้วยนะคะมีเก้าอี้เด็กให้ด้วย
เลม่าเซ็กซี่จังเลยเปิดไหล่ด้วย
ขอพระองค์ชำระอาหารให้สะอาดทางกายภาพและฝ่ายวิญญาณขอให้เราทานเข้าไปแล้วมีพละกำลังในการเป็นพระพรให้คนอื่นขอให้กินเข้าไปแล้วเรา เสริมกำลังเรากินเข้าไปแล้วเรามี ไม่อ้วนนะคะขอบคุณว่าเอาแม่ร้านนี้
ไอแมน
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านขนมที่
ไม่ใช่ร้านอาหาร
ร้านอาหาร
ร้านอะไร
อ๋อโทษทีตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านอาหาร ที่มีขนมอร่อยมากเขาบอกว่าบัวลอยที่เนี่ยอร่อยที่สุด confirm โดยแม่แบมบี้
อร่อยมากค่ะเป๊กเนี่ยต้องสั่งมากกว่า3 จาน
งั้นเดี๋ยวเรามาเดากันไหมว่าพี่เป๊กจะกินกี่จาน
แล้วจะเป็นยังไง
แนทเดาว่า2ตอนนี้นะแนทแอบเรม่าลงมาคือเวลาที่ลูกหลับ เป็นช่วงเวลาที่เราได้กินข้าวจ้าเวลาสวรรค์ของไอเลยด้วยเวลาที่ลูกหลับเมื่อไหร่นี่ข้าวเลย
อันนี้คือเรือยอชต์ใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อเข้าโรงแรมแล้วเราก็จะพาเรม่านะคะไปกระโดดสไลเดอร์ครั้งแรกเลิศ อันนี้นะคะเป็นเมนูที่อร่อยที่สุดสามีกินหน่อยค่ะ ทำไมสามีหล่อขนาดนี้
คุณเป็กชวนชิม
เป็นไง
อร่อย
เดี๋ยวหนูจะลองชิมนะคะว่ามันอร่อยแค่ไหน
ใช่เหรอ น้ำเขาว่าอร่อย
นะ
ต้องกินกับน้ำเปล่า
สั่งน้ำไปแล้วไม่ได้ ไอตัวบัวอันเนี้ยมันจะจืดๆน้ำมันจะหวาน
อร่อยมาก น้ำมันหวานบัวลอยมันจะมีความเด้งๆนุ่มๆอร่อยอร่อยอร่อย
A few moments later.
ถ้วยที่เท่าไหร่ละคะ
แป้งนั่นของหนู พี่หนูยังกินไม่อิ่มเลย
ทำได้ไม่ได้กิน
อุ้ยหมดแล้วอะเผลอแป๊บเดียวอะมาเดี๋ยวหนูสั่งเพิ่มให้เอาปะ
อะไร พอดีแล้วเนี่ย3 ชิ้น
3 จานพี่ไม่ใช่3 ชิ้น มาถึงแล้ว
อ่า
วันนี้นะคะแนทกับพี่เป๊กนะคะก็พาเรม่านะคะมาพักผ่อนที่โรงแรมมาริออทนะคะมาที่มาริออทหัวหินเนี่ยเพราะว่าที่เนี่ยมีสระว่ายน้ำใหญ่มากจุดเด่นของที่เนี่ยเลยแบบสวนน้ำที่แบบมีสไลเดอร์ใหญ่มากเรม่าเล่นสไลเดอร์เนาะ
อยากจะมาพักผ่อนแบบในครอบครัว
ต้องที่นี่แหละ
ก็บอกว่าต้องที่นี่แหละแล้วก็อะไรนะแบมบอกว่า มีหมูปิ้งหมูปิ้ง
มีหมูปิ้งอร่อยมากนี่เตรียมล้างท้องกินหมูปิ้งพรุ่งนี้เช้าเลย
ใช่ไหมเออ
ไปทางนี้เปล่า ไปทางนี้เหรอ
อย่างนี้โอเคป่ะเดี๋ยวไปกันป่ะ
นี่ออกไปทางนี้โอเคไปทางนี้ ใหญ่
ใช่แล้วนะ ไป
ป้า
ไปยัง ไปไหม
ป้าอยากลงน้ำนะคะ เลม่าปะ
ตึงๆอยู่ไป
เลม่าปะ
เนี่ยไปแล้วเนี่ย
ปาเรียปะเรียเรีย ไปคนสวย
จับมือก่อนนะ
เรียบอกปะ เรียหน่อยปะ
นี่
เรียบอกปะ
มา
ปะ
ทำอะไรกันอยู่
กำลังปั้นเลม่าลงน้ำเลม่าต้องใส่ห่วงยางนะคะไม่งั้นเลม่าจะจมน้ำเลม่ายังยืนไม่ถึง เลม่าเย็นอะเย็นโอ้เย็น
นี่
ไหนไหน
Baby shark,
เลม่า
baby shark.
นี่ไปเอาชุดว่ายน้ำที่ไหนมาใส่อ่ะ
พ่อ
ไม่เหรอ
ไอ้พ่อเฉย
เขาจะแบบหัวเราะกากเลย
นี่
ไปเล่นเครื่องเล่นกัน
หลับตาด้วยนะ หนึ่ง สอง
เป็นแล้วอ่ะ
เอาอีกนะ เอาอีกนะ มา
เดี๋ยวเรานะคะ จะพาเรม่าไปดูน้ำพุกันนี่น้ำพุ
ไอ้มาน้ำพุ
น้ำพุค่ะเรม่า ไปเล่นน้ำพุครั้งที่เล่นน้ำค่ะพ่อกับแม่ดูสนุกกว่า เรม่าบอกอะไรกันครับเนี่ย แรกเรม่ามาสวนน้ำครั้งแรกก็มาที่โรงแรมมาริออตเลยนะคะเรม่า happy มากเลย นี่ดูนี่นี่นี่ หน้าเขาเลยอะ นี่นะคะทุกคนเรม่านะเล่นสไลเดอร์กับพ่อไปแล้วสไลเดอร์ไหนเนี่ยแอบแม่เล่นด้วย เลม่าชอบ
จะเอาอีกเหรอ
อุ้ยอันนี้ เดี๋ยวขอลงไปรอถ่ายข้างล่าง
หัว
วิ่งลงไปเลย
โอ้สงสารเลยมาก
โอเคอยู่โอเคอยู่นี่โอเคอยู่
เขาใหญ่
ขอด้วย
นี่คือเฟรนช์ฟรายในตำนาน ของเรม่า
ว้าวเลยมาก
เรียมากิน
ว่ายว่าย วายใหญ่ละ วายสวยเชียว
อ๋อ บอกคนดูหน่อยแล้ว
เดี๋ยวเรานะคะ จากนี้ไปเราจะไปอาบน้ำกันพาเรม่าไปดินเนอร์ไม่รู้ที่ไหนพ่อบอกว่าจะเซอร์ไพรส์
อะไรมา
ใช่ปะแค่ EP นี้ไม่มีเซอร์ไพรส์แล้วเหรอ
โอเค
อะไร
พอ
อ่ะเรม่าชอบเซอร์ไพรส์ขอแย่งไก่ชิ้นหนึ่ง
A few moments later.
วันนี้นะคะเรามากินร้านอาหารชื่อดังชื่อดัง
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ไม่รู้เห็นแบมบี้บอกว่าดัง เสียงดังหรือเปล่า
เสียงดัง
จะไปดูกันว่ามีส้มตำกินหรือเปล่าไหนอยากกินส้มตำ
จะบ้าหรือเปล่าอาหารอิตาเลียน
อะไรล่ะ เรม่าอยากกินแล้วดูเรม่าพร้อมแล้ว
อ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
หน้าซุปเห็ดคือดีมาก
คือกินรสชาติแบบ ถ้าหลับตานี่เหมือนอยู่อิตาลีเลย แบบวาร์ปเลยวาร์ป
อร่อย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เริ่มไม่ไหวแล้วเขาอ้วก
เราไม่ต้องไปขอยืมใครแต่เราจะเป็นผู้ที่ถูกยืม ขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ลูกขอขับไล่ผีมารซาตานที่เข้ามาลักฆ่าและทำลาย ความสัมพันธ์ความเชื่อ พระพร ที่มันจะมาลักขโมยเราลูกขอสั่งในนามขององค์พระเยซูคริสต์จงออกไป และไม่ว่าเราจะเดินไปที่ไหนทุกก้าวทุกย่างก้าว พระพรจะอยู่เหนือเรา ทุกที่ ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระเจ้าเอเมนเอเมน เอเมน เอเมน ร้อย
เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูว่าอาหารเช้าที่นี่มีอะไรบ้าง
แต่ว่าน้ำซุปให้หน่อย
ได้ เดี๋ยวให้เลน่าหยิบไข่ก็ได้
ให้เช็ค ให้หยิบ
มีมันหน่อยๆไม่เยอะมาก กำลังดี โอเคผ่านค่ะ
ที่เนี่ยความพิเศษคือมันมีอุปกรณ์ของเด็กครบครันเลยจำแนกเลยว่าอันนี้ของเด็กอันนี้ของผู้ใหญ่ดีมาก นี่เมนูโปรดของแนทนะคะ Earl Grey ใส่นมนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาไปซื้อเนี่ยมันจะแก้วประมาณแบบ120ซึ่งที่นี่นะคะ มีให้กินฟรีในอาหารเช้า อร่อยมากนะคะแนะนำเลยนะบอกเลยว่าเด็ดสายชาห้ามพลาด อะไรเนี่ย ใส่เสื้อกลับด้านปะเนี่ย เนี่ย
มันเป็นสไตล์
แฟชั่นใหม่ เสียภาพพ้นหมด ตึงตึงฟาเลมาหุ่นดีหุ่นดีตึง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  ไปเล่นชายหาดกันนานมากเมื่อวานนี้พี่เป๊กบอกว่าชุดนี้โป๊ค่ะจ้ะถึงคอหอยแล้ว จุดจบของสายบิกินี่อดใส่อีกแล้ว
เอาไปล้างก่อนฉี่ใส่เฉย คือเรม่ากลัว ไม่เคยลงทรายเลย เครื่องเล่นที่นี่ที่แมริออทเยอะมาก
ใช่เครื่องเล่นน้ำนี่แบบ จะเต็มอ่ะสวนน้ำของมาเต็มอ่ะสวนน้ำของมาสวนน้ำของมาเลยว่าคือชอบมาก
คือเข้าใจเลยว่าทำไมครอบครัวถึงชอบมาที่นี่กันเนาะมาไม่ไหวแล้วดูดิมาไปพยักหน้าเนี่ยพยักหน้าแล้วเนี่ย นี่เอาอีก
คือตอนนี้นะคะ พี่เป๊กเอาน้องลงไปในน้ำตั้งแต่เช้าแล้วนะเพิ่งกินอาหารเช้าเสร็จมาอีกทีพี่เป๊กคือเอาลูกหายไปแล้วนะคะ คาดว่าน่าจะไปเล่นน้ำกัน เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าคุณพ่อเนี่ยเอาลูกไปทำอะไรอยู่ที่ไหน อ้าวนั่นไง
นิ่งๆนะแม่
กลับบ้านกัน
เพิ่มนะ หนึ่งสองสาม